สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rock U นะครับ รายการที่จะทำให้การเล่นดนตรีเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ สามารถเล่นเป็นได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมนะครับ Top The Messenger นะครับ วันนี้ผมนำเพลงมาสอนครับ เป็นท่อน intro ของวง White Stripes นะครับ ชื่อว่า Blue Orchid นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากโน้ตตัวแรกคือตัว G นะครับ โน้ตทั้งหมดจะอยู่ใน pentatonic scale หมดนะครับ ก็จะมีตัว G นะครับ เฟสที่สาม สายที่หกครับ ตัว F เฟสที่หนึ่งครับ สายที่หกครับ แล้วก็จะมาย้ำตัว G ที่ G F G ตัวต่อมาจะเป็นตัว B flat ครับ B flat ที่อยู่ในสายที่ห้านะครับ แล้วก็จะมาจบที่ตัว F อันนี้คือเฟสแรกนะครับ แล้วก็เฟสที่สองจะเป็น G F G นะครับ แล้วก็จะไล่ลงมาเลย B flat มา C นะครับ แล้วก็จะไล่มาถึง D ครับ แล้วก็มาที่ F G ใน octave สูงนะครับ เดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้ดูนะครับ แล้วก็จะกลับมาใหม่ครับ คราวนี้จะเล่นจะเล่นวนสองรอบครับ แต่ว่ารอบที่สองจะมีเพิ่มเข้ามานิดนึงครับ จะเพิ่มตรงนี้มาครับ ย้ำตัว F ตัว G ตัว B flat และ G นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูทั้งสองรอบนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือแบบช้าๆนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่น tempo จริงๆให้ดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเพลง Blue Orchid นะครับก็หวังว่าคงไม่ยากเกินไปนะครับในชั่วโมงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับก็พบกับผมนะครับ Top The Messenger นะครับได้ชั่วโมงหน้านะครับก็วันนี้ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ